แต่อีกด้านก็มีความพยายามที่จะรับฟังและให้ความช่วยเหลือชาวโรฮิงญาในชั้นศาลนะคะ มีการรับฟังเสียงสะท้อนจากคนโรฮิงญาในศาลที่ประเทศอาร์เจนตินาค่ะ ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของความพยายามที่จะให้ความช่วยเหลือด้านมนุษยชน ช่วงนี้คุณชลันทรโยธาสมุทรมีเรื่องราวการต่อสู้ทั้งในชั้นศาลและเสียงสะท้อนจากคนโรฮิงญามาให้เราได้รับทราบกันนะคะทำไมถึงกำลังเกิดกระบวนการต่อสู้ในชั้นศาลที่อาร์เจนตินาแบบนี้คะ แล้วมีเสียงสะท้อนจากคนโรฮิงญาในกระบวนการนี้ยังไงบ้างคะ
จริงๆกระบวนการทางคดีในชั้นศาลที่อาร์เจนตินาก็ดำเนิน มา ร่วมปีกว่าๆแล้วนะคะแต่ว่าครั้งนี้ที่กลายมาเป็นที่สนใจเนี่ยเนื่องจากเป็นครั้งแรกที่มีการรับฟังเสียงของพยานชาวโรฮิงญาที่เข้ามาให้การในศาลอย่างจริงจังนะคะแล้วก็เป็นเสียงของผู้ที่ได้รับผลกระทบจากกรณีเกิดการสังหารหมู่หรือว่าการ ก่ออาชญากรรมสงครามต่อชาวโรฮิงญานะคะโดย เน้นในช่วงที่เกิดขึ้นระหว่างปี สองพันสิบสอง ถึง สองพันสิบแปด นะคะเป็นคดีที่ยื่นฟ้องโดยโจทก์คือกลุ่มเคลื่อนไหวด้านสิทธิมนุษยชนให้ความช่วยเหลือชาวโรฮิงญานะคะชื่อว่า Burmese Rohingya Organization ยู เค นะคะเป็นหน่วยงานที่ตั้งอยู่ในสหราชอาณาจักรยื่นฟ้องข้อมูลจาก Radio Free Asia ระบุว่าคดีนี้ยื่นฟ้องผู้เกี่ยวข้องต่อการใช้ความรุนแรงต่อชาวโรฮิงญาในเมียนมาซึ่งรวมถึงพลเอกอาวุโสมินอองไลน์ ผู้นำรัฐบาลทหารเมียนมาคนปัจจุบันนะคะพระวีรทูผู้นำศาสนากลุ่มหัวรุนแรงหนึ่งหกเก้าที่จุดกระแสเกลียดชังชนกลุ่มน้อยมุสลิมในเมียนมารวมไปถึงองซานซูจีที่ปรึกษาแห่งรัฐเมียนมาซึ่งขณะนี้เธอก็ยังคงถูกจับกุมคุมขังนะคะการให้การในศาลเป็นไปแบบปิดนะคะไม่ได้มีการถ่ายภาพอะไรทั้งสิ้นเพื่อความปลอดภัยของชาวโรฮิงญาที่เข้ามาให้การในศาลเนื้อหาส่วนใหญ่ที่ขึ้นนำเสนอในศาลก็เป็นข้อมูลที่ได้จากคณะสอบสวนอิสระในเมียนมาซึ่งเป็นหน่วยงานขององค์การสหประชาชาตินะคะแล้วเมื่อสักครู่นี้เองดิฉันได้พูดคุยกับ ตุนขินนะคะประธาน Burmese Rohingya Organization ยู เค ซึ่งเป็นฝ่ายที่ยื่นฟ้องในกรณีนี้ที่ศาลที่อาร์เจนตินาแม้จะระบุว่าไม่สามารถให้รายละเอียดการพิจารณาคดีความได้เนื่องจากคดีความยังคงอยู่ในชั้นศาลแต่ก็ระบุว่าในอนาคตมองว่ารัฐบาลทหารเมียนมา อาจจะไม่มีที่จุดยืนแล้วก็ต้องยอมรับในเรื่องของผลกระทบทางด้านความยุติธรรมค่ะ
Strong evidence were produced at the court, and the Myanmar military leader Min Aung Hlaing and other military leaders, they cannot escape even from uh, South America from justice.
This is historic justice for Rohingya and everyone in Burma. We all are suffering many decades from this military brutality. So this is a strong signal to the military to stop genocide, crimes against humanity, against the gen- genocide against Ro- Rohingya and crimes against humanity, all the people of Burma. This justice does not mean for Rohingya. As a Rohingya, I want to express that this is not only for the Rohingya justice. This is all the people of Burma. We all are suffering for many years in Burma. I really believe that the net is closing near to the neck of military leader Min Aung Hlaing and other military leaders.
ก็น่าจะถือว่าเป็นครั้งแรกในเวทีระดับนานาชาตินะคะที่ได้มีเสียงสะท้อนจากปากของคนโรฮิงญาโดยตรง แต่คุณผู้ชมอาจจะสงสัยนะคะคุณชลันทรว่าทำไมครั้งนี้ศาลอาร์เจนตินาถึงเข้ามาดำเนินการมาเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ค่ะ
ค่ะ เป็นการรับดำเนินคดีโดยอาศัยหลักทางศาลสากลนะคะ เขตอำนาจศาลสากล แล้วก็ไม่ใช่ครั้งแรกที่อาร์เจนตินารับฟ้องร้องคดีความที่เกี่ยวข้องกับเขตอำนาจศาลสากล ย้อนไปที่ศาลอาร์เจนตินาก็เคยรับฟ้องคดีความที่เกี่ยวข้องกับนายพลฟรังโกอดีตผู้นำเผด็จการของสเปนนะคะ รวมไปถึงคดีที่เกี่ยวข้องกับลัทธิฝ่าหลุนกงค่ะ
แล้วที่ผ่านมาชาวโรฮิงญามีกระบวนการในการยื่นฟ้องในเวทีระดับระหว่างประเทศแบบนี้มาก่อนไหมคะ
เท่าที่ผ่านมาตั้งแต่เกิดเหตุอพยพผู้ลี้ภัยชาวโรฮิงญาครั้งใหญ่ที่คุณณัฐาย้อนเมื่อสักครู่นะคะ จนถึงปัจจุบันมีการฟ้องร้องดำเนินคดีในระดับระหว่างประเทศเนี่ยอย่างน้อยๆก็คือ สี่ คดีนะคะ คดีแรกเนี่ยเกิดขึ้นเมื่อปี สองพันสิบเก้า ที่ศาลอาญาระหว่างประเทศนะคะ ที่กรุงเฮกเนเธอร์แลนด์ แล้วก็เป็นการสืบสวนสอบสวนคดีอาชญากรรมที่เกิดขึ้นต่อชาวโรฮิงญาระหว่างปี สองพันสิบหก ถึง สองพันสิบเจ็ด กรณีนี้แม้ว่าเมียนมาจะไม่ได้ให้สัตยาบันตามระเบียบของศาลอาญาระหว่างประเทศ แต่ว่าเนื่องจากปัญหาที่เกิดขึ้นเนี่ยขยายไปถึงประเทศเพื่อนบ้านอย่างบังคลาเทศ ศาลก็รับว่าคดีนี้อยู่ในขอบเขตอำนาจศาลนะคะ อีกคดีหนึ่งเป็นคดีที่รัฐบาลของแกมเบียในนามขององค์กรความร่วมมืออิสลาม ยื่นฟ้องต่อเมียนมากับศาลยุติธรรมระหว่างประเทศหรือว่า ไอ ซี เจ นะคะ โดย เป็นองค์กรส่วนหนึ่งของสหประชาชาติ แล้วก็การฟ้องร้องครั้งนี้เป็นการฟ้องร้องระหว่างประเทศต่อประเทศนะคะ ก็จะต่างกับ คดีอื่นๆ โดย ในคดีนี้เนี่ย ช่วงก่อนหน้านี้องซานซูจีเองก็ได้ไปขึ้นให้การในศาลนะคะ แล้วก็ถูกวิพากษ์วิจารณ์ว่าองซานซูจีเองไม่ได้ให้ความช่วยเหลือหรือมีท่าทีต่อคดีของชาวโรฮิงญาอย่างจริงจัง แล้วก็อีกสองคดีที่เหลือเนี่ยเป็นคดีที่ฟ้องร้องต่อระดับประเทศนะคะ อย่างที่บอกเมื่อกี้ก็คือฟ้องร้องต่อศาลอาร์เจนตินาโดยใช้เขตอำนาจศาลสากล แล้วก็ต้นปีที่ผ่านมายังไม่มีการรับฟ้องนะคะ แต่ว่าเป็นการฟ้องร้องโดย กลุ่มความช่วยเหลือด้านสิทธิมนุษยชน สิบหก หน่วยงาน ยื่นฟ้องต่อศาลที่เยอรมนี ในเรื่องของการก่อความรุนแรงต่อชาวโรฮิงญาค่ะ
น่าสนใจถึงกระบวนการทั้งหมดที่เกิดขึ้นนะคะ แล้วก็ความเกี่ยวข้องของคนโรฮิงญากับคนเมียนมา เพราะว่าก่อนหน้านี้ก่อนที่จะเกิดการรัฐประหาร คนโรฮิงญาเองก็ไม่ได้การไม่ได้รับการยอมรับ ไม่ได้รับสิทธิพลเรือนในเมียนมาด้วยนะคะ แต่จากเสียงสะท้อน ของทางคนโรฮิงญาที่คุณชลินที่คุณชลันทรสัมภาษณ์เมื่อสักครู่เนี่ยย้ำว่านี่คือการต่อสู้ร่วมกัน
ค่ะ
ของคนเมียนมา ซึ่งคนโรฮิงญาก็คือส่วนหนึ่งของเมียนมาในการต่อสู้กับการรัฐประหารของทหารเมียนมาด้วย
ค่ะ การพิจารณาคดีก็คงใช้เวลาอีกสักช่วงใหญ่ๆนะคะแต่ก็คงต้องติดตามความคืบหน้าต่อไปแล้วก็แนวโน้มที่การจะยื่นฟ้องร้องในระดับประเทศต่างๆก็อาจจะมีเพิ่มขึ้นค่ะ
ขอบคุณคุณชลันทรมากค่ะ
ขอบคุณค่ะ